สี่ข้อเลยครับที่จะต้องครับระวังในช่วงหน้าฝนนี้ครับ แน่นอนครับข้อแรกครับก็คือในเรื่องของปัญหาครับลมพายุที่จะเข้ามาครับหลายพื้นที่ครับโดนลมพายุฝนตกหนักแบบนี้ครับ มันตรวจสอบบ้านก่อนครับว่ามีตรงไหนครับที่รั่วครับแล้วก็ซ่อมแซมครับเตรียมการให้พร้อมครับที่จะรับมือครับน้ำท่วมครับ สองครับอุบัติเหตุครับกระทันหันครับฝนตกครับเกิดน้ำขังครับแบบนี้ครับ มีโอกาสครับที่เราครับจะลื่นล้มและทำให้เราครับเกิดอุบัติเหตุครับได้รับการบาดเจ็บได้ครับ สามครับโรคครับที่จะมากับฝนครับอย่างเช่นพวกโรคครับ ฉี่หนูหรือว่าโรคไข้เลือดออกครับเตรียมรับมือให้พร้อมครับ สี่ครับสัตว์เลื้อยคลานครับที่มีโอกาสครับที่จะมาครับกับน้ำครับเพราะฉะนั้นครับระวังภัยให้ดีครับ อย่างไรครับสิ่งที่จะเซฟในเบื้องต้นอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำประกันภัยครับเพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายเวลาเราเกิดครับอุบัติเหตุต่างๆขึ้นมาแบบนี้ครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยฮะจะนำคำถามท่านมาตอบแทนข้องใจครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย